ครับก็สวัสดีนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เปลี่ยนเจ้าชุดสีไฟหน้านะครับ ซึ่ง ของเดิมผมมันแตกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ แตกแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน ชุดสีนะครับ ตัวใหม่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอด เปลี่ยนหลอดออกนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ จะสังเกตเห็นมีน็อตอยู่2จุดนะครับ จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ ให้เราทำการขันออกได้เลยครับ ใช้ไขควงแฉกนะครับ ในการขันออก นี่นะครับ หลังจากที่ยกออกจาก ตัวชุดสีหน้าเดิมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้นำตัวใหม่มาได้เลยครับ ก็นี่นะครับ นี่คือชุดสีตัวใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนเข้าไปเลยครับ ให้นำหลอดไฟหลอดนี้นะครับ ใส่กลับเข้าไปครับ นี่นะครับหลังจากใส่ก็จะพอดีแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ใส่กลับเข้าไป ก็หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวให้เราทำการ ใส่หลอดไฟเลี้ยวกลับเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็อีกข้างนะครับ นี่นะครับก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็หลังจากนั้นให้เรานำไปใส่ได้เลยครับ นี่นะครับ ก็หลังจากทำการใส่แล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวที่เหลือนะครับ ก็เหลือทำการประกอบกลับนะครับ แล้วก็ทำการ ใส่กระจก ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดคลิปไว้ที่แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำการประกอบ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะทำอะไรก็ สามารถติดตามรับชมได้ครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ